ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยนะคะส่วนมากเลขพ่อเพิ่นน่ะเลขวิ่งจะบ่ค่อยหลุดนะคะ เข้าทุกงวดนะคะเลขวิ่งงวดที่ผ่านมานี่จับคู่ให้ กระแต้มเดียวนะคะทางนนทิยาจะพาไปชมงวดที่ผ่านมาแล้วก็จะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับพ่อจ้อยอาจารย์จ้อยในงวดวันที่ หนึ่งมิถุนาสองห้าหกห้านะคะ ไปชมน้ำกันเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ งวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบหก พฤษภาสองห้าหกห้านะคะนะคะเลขวิ่งเลขแลนพอแล้วให้เลขเด่น มีหนึ่งมีหกมีเจ็ดนะคะเน้นที่เลขเจ็ด เลขก็ออกหนึ่งสองนะคะนะคะข้างล่างออกศูนย์หกนะคะ นะคะเพิ่นจับให้หกหนึ่ง ออกศูนย์หกนะคะ แต่ว่างวดนี้พ่อเราให้สองหางนะคะจะเป็นโตได้นะคะงวดวันที่ หนึ่งมิถุนาสองห้าหกห้านะคะ จะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับพ่อจ้อยหรืออ่านจ่าจ้อยนะคะ จะเป็นโตใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ครับนนทิยาครับผม
ค่ะนนทิยาโลมารบกวนบ่ช่วงเวลา ค่ำค่ำมืดมืด
บอกครับ กินข้าวแล้วก็เบิ่งหนังโทรทัศน์อยู่นี่แหละครับ
พ่อสำบายดีอยู่บ่พ่อสำบายดีอยู่บ่ค่ะ
สำบายดีครับผม
ฝนตกบ่
ตกกะบ่เท่าใดครับตั้งนี้บ่บ่บ่ไกลตกหนักครับ
บ่ค่ะ อ้าวพ่อโชคดีบ่ค่ะงวดที่ผ่านมา
<laughs> โอ้ยมันเลย ฝันมันออกอายุลูกคุณนะ
บ่ค่ะอ๋อ
อายุสิบสอง
อืม
พ่อใกล้ฝันว่าอันเห็นเขามันหามากกับหมวดเนี่ยมาออกอายุ
อืมออกอายุเขาหนูก็ลืมถามว่าอายุเพิ่นเท่าใด
ครับอายุสิบสองครับ
อืมพ่อยังมีลูกน้อยๆอยู่
ครับยังน้อยอยู่ครับเป็น
เอิ้น
ลูกหกอยู่ปห้าครับผมปห้าปหก
บ่ค่ะ เอิ้นแต่พ่อพ่อบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักพ่ออายุส่ำใดเนาะ นนทิยาก็บ่เคยถามจักเที่ย
ครับผม
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะพ่อแนวทางพ่อเฮ็ดไว้แล้วบ่คะ
เอ๊ะเรียกครับ ไอ้ได้คล้ายๆก็งวดที่แล้วแหละแต่ว่า เลขชุดช่วงนี้บ่เข่าเนาะครับนอกจากว่าเลข สามตัวมาตัวหนึ่งติดหน่วยนี่
ค่ะ
บ่หลุดครับ
ค่ะ
พ่อก็บอกนนทิยาว่าก็ ให้ เอฟ ซี ค้นหาใส่อีกตัวหนึ่งก็ได้เลขพ่อมาแน่นอนอยู่แล้วครับร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ค่ะ อ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ เป็นบนครับผม
เด่นบน
หนึ่งห้าหกครับ
หนึ่ง ห้า หก
ครับผมดึงเด่น สองตัวมาตัวหาครับหกครับ
เด่นหากับหก
วิ่งตัวเดียวงวดนี้คือหกครับผม
อ๋อวิ่งตัวเดียว
เลขจุดงวดนี้พ่อให้สองจุดเด้อหกศูนย์กับหกหนึ่งครับ
เด่น จับคู่ให้นะบ่ค่ะ
แม่นครับผม
หกศูนย์ หกหนึ่งค่ะ
ครับผม
อันอันนี้
เอา
อันนี้เป็นบนอย่างเดียวบ่ค่ะ
ก็เรียกบน ก็เรียกบนพ่อนนทิยา <laughs> เลขล่างเนี่ย เอาไว้ให้มัน ได้หลายสูตรกันจังจัง ปล่อยจังติดปล่อยลงครับ
ค่ะค่ะว่าเป็นหยังค่ะใกล้ๆมือก็จัง จังว่ากันอีกเทียนึง ระหว่างหกศูนย์กับหกหนึ่งนี่พ่อ น้ำหนักตัวได้หลายกว่าหมู่ค่ะ
ก็คิดว่า กันในน้ำหนักนี่คือหกหนึ่งเลยครับผม
หกหนึ่งหกศูนย์ออกไปแล้วมันบ่ค่ะ
ครับผม
อืม
ไอ้ข้างบนยังบ่ออกนนทิยาหกศูนย์
ค่ะแม่นค่ะอ๋อเลขเลขพ่อนี่เป็นบนอย่างเดียวเด้อเนาะถ้านั้นถ้านนทิยาจำบ่ผิด
ว่าเฉพาะบนอย่างเดียวครับผมบอกไป เอฟ ซี เลยบนบนอย่างเดียวครับ
บนอย่างเดียว บนอย่างเดียวกลับด้วยเห็นบ่ค่ะ
นี่เท่านี้แหละนนทิยา
โอ้ยหายหน่อยๆ <laughs> หายหน่อยๆเน้นๆหนึ่งตัวนี่
ครับผม ครับเอาห้า ใกล้ๆมีโค้งสุดท้ายเดี๋ยวพ่อจังสิโทรมาบอกอีกเทียนึงครับ
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะใกล้ๆจังเดี๋ยวถ้าพ่อบ่โทรมาเดี๋ยวนนทิโยเอ้ยนนทิยาโทรไปก็ได้ค่ะค่ะบ่เป็นการรบกวนพ่อจนเกินไป เดี๋ยวลูกโทรไปก็ได้ค่ะ
ครับมนกันครับ
เดี๋ยวทวนเลขพ่อจักหน้อยหนึ่ง เลขพ่ออาจารย์จ้อยงวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกห้าพ่อให้เลขเด่นมีหนึ่งมีห้ามีหก เลขวิ่ง เอ่อพ่อให้หกตัวเดียวมันบ่ค่ะตัวเน้น
แมนครับผม
แล้วก็เลขสองตัวก็จับคู่ให้มีสองหางมีหกศูนย์กับหกหนึ่งตัวเน้นคือหกหนึ่งมันบ่ค่ะ
แม่นครับข้างบนข้างบนโดยเฉพาะเด้อนนทิยาบอก
บน
เอฟ ซี นำนะครับ
ค่ะบนอย่างเดียว
ครับผม
ค่ะนนทิยาก็รบกวนพ่อซ้ำนี่แหละค่ะขอให้พ่อโชคดีนะเด้อขอบคุณพ่อหลายๆนะคะ ที่ส่งแนวทางมาให้ทางช่องของเฮานะคะงวดนี้ขอให้พ่อโชคดีหลายๆถือรางวัลใหญ่นะคะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิอย่างนี้แหละนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคุณพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกห้านะคะ เลขของพ่อเพิ่นให้เป็นบนอย่างเดียวนะคะ เลขเด่นมีหนึ่งมีห้ามีหกนะคะ เน้นที่เลขห้ากับเลขหกนะคะ เลขวิ่ง เน้นหกตัวเดียวนะคะนะคะ เลขพ่อแล้วถ้าเป็นเลขเด่นนี่บ่ค่อยรุดนะคะ เลขสองตัวพ่อจับคู่ให้ก็จะมีหกศูนย์หกหนึ่งนะคะ เน้นที่หกหนึ่งที่นนทิยาขีดเส้นใต้สีแดงไว้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นบนอย่างเดียวนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยานี่ก็ทายทำให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ตัวเลขก็มีเขามีรุดบ่ว่ากันนะคะนะคะ ในคลิปนี้ก็เป็นเลขสูตรคำนวณของพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ เอาไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักของพ่อเพิ่นมักจะปล่อยลงต่องวดนะคะ เพิ่นก็บ่ค่อยกักเลขไว้โดนนะคะ ถ้าปล่อยซ่าก็จะว่าลอกการบ้านนะคะนะคะพ่อเพิ่นก็ให้น้อยๆเน้นๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาติดตามนำกันว่าโค้งสุดท้ายพ่อแล้วจะให้เน้นตัวใดนะคะ จะให้ฟันธงมาตัวใดอีกโค้งสุดท้ายนะคะ ในคลิปนี้เป็นโค้งแรกนะคะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนะคะบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้านะคะ สูตรก็คือสูตรนะคะ ตัวเลขทุกตัวก็เข้าได้รุดได้นะคะนะคะ เป็นแค่การคาดคาดการล่วงหน้านะคะนะคะเข้ากับเบิ่งเป็นแนวทางนะคะนะคะนนทิยาก็จะขอยุติเลขสูตรคำนวณของพ่อจ้อยอาจารย์จ้อยไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ